โอเคนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ เพราะว่าคนที่ยังไม่กดติดตามมีมากกว่า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับ
Promise that you'll catch me.
โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม ก็มาอยู่กับผมเฟิร์สก่อนนะครับผมก็มาอยู่กับเกม Respawnable นะครับผมโอเค ก็วันนี้ผมก็จะพามารีวิวชุดใหม่นะครับผมเป็นชุดตัวนี้เลยนะครับผมเนี่ย นี่นะครับผม เจ็ตท่าเรือใช่ไหมวะ คือผมไม่รู้นะครับผม ช่างมันละกันนะครับผมเจ็ตท่าเรือนะครับผมก็เป็น แพ็คที่มาใหม่นะครับผมก็มาดูส่วนปืนก่อนกันเลยนะครับผม ส่วนปืนก็ปืนที่อะไรเนี่ย ไม่รู้อ่ะ ความเสียหายก็ สี่นะครับ ระยะสี่ความแม่นสี่ห้องตัวสาม โอ้โห นี่มันปืนหรืออะไรกันเนี่ยครับผมโคตรโกง แล้วก็มาดูหัวนะครับ ก็เพิ่มพลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อใส่อาวุธน้ำนะครับผม แล้วก็ตัวนะครับผมก็เพิ่มการป้องกัน อาวุธน้ำ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผม แล้วก็ขา เพิ่มความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้อาวุธน้ำ โอ้โห โคตรดีบอกเลย โอเคนะครับผม ผมก็ไม่ได้ไปเล่นในโหมดคนให้ดูนะครับผม เพราะว่า ผมต้องรีบทำเลยนะครับผม เออ เดี๋ยว มีรีวิวอันนี้ต่อด้วยนะครับผม ต่อกับอาวุธเนี่ย เดี๋ยวทำคลิปเดียวกันเลย โอเค ไปดูในเกมกันเลยครับ โอเคนะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวดูก่อน ยิงวิบแหลก โอ้โห มันคล้ายมันคล้ายๆปืนปลาใช่ไหมวะ เดี๋ยวแป๊บนึง ผมว่าคล้ายๆปืนปลานะครับผม ดูดิ โอ้โห เดี๋ยว โอ้ยิงได้นัดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย กว่าจะตาย มันติด แท็กน้ำด้วยนะครับผม ก็เอาไปใช้ทำอีเวนต์ก็ได้นะครับผม เหมือนอาวุธปลาเลยอะ ดูดิ พูดเหมือนอะ ดู เจอวิบแหลก เดี๋ยว ดูดิครับทุกคน ยิงประมาณนี้นะครับ โอ้ หลายแม็กอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ยิงวิบแหลกอะ โอ้โห หลายเม็ดอยู่เหมือนกันนะ สามสี่แม็กอะ โอ้โห ยิง ผมไม่แนะนำให้ยิงแหละนะครับผม ถ้ามีชุดบวกก็เอามายิงได้นะครับผม โอเค เดี๋ยว มาดูอาวุธต่อไปกันเลยนะครับผม จะเป็นอาวุธ มีดนะครับผม อ้าว อะไรเนี่ย เดี๋ยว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 ถังน้ำมันฆ่าไม่ได้หรอ อ้าว เวรกรรมแล้ว อ้าว นี่แหละครับผม ดี แอล อัปเดตใหม่ โอ้ อย่างท้อเลยว่ะ ถังน้ำมันฆ่าไม่ได้ โอเค มาดูส่วนมีดอาวุธระยะประชิดกันเลยนะครับผม นี่นะ มันเป็นของแจกฟรีนะครับผม นี่ของเนี่ย ขั้นที่ยี่สิบสามนะครับผม นี่ความเสียหายก็คล้ายๆกับปืนเลยนะครับ แต่ การป้องกันมัน สามนะครับผม ก็คล่องตัวก็สี่เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยว ไปดูในเกมกันเลยนะครับผม โอเคครับผมก็มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ดูนะ โอ้ย ติดแท็กน้ำด้วยว่ะทุกคน โกง แต่มันฟัน มันฟันช้าว่ะ ดูดีทุกคน ประมาณสองเมตรตายนะครับผม เอาเม็ดเดียว อ๋อผม ผมเอากวางมาด้วยนี่หว่าเลยเม็ดเดียวแตก โอ้โห โกง ถังน้ำมันฆ่าไม่ตาย มันเป็นเพราะชุดหรือมันเป็นเพราะอะไรวะทุกคน ผมไม่รู้อ่ะ ดูดิ ดู ติดแท็กน้ำด้วยนะทุกคน โคตรโกงอ่ะ เอาไปใช้ทำอีเวนต์ได้เลยนะครับ ปืนนี้เนี่ยอาวุธมีดตัวเนี้ย แบบฟันแบบไม่จำกัด โอ้โห มัน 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 reload มัน reload แบบการ warp ได้ไวมากเลยนะครับผม แป๊บเดียว warp ได้ใหม่ละ ดูดิ คือถ้าผมพูดไม่เข้าใจก็ต้องขอโทษด้วยนะครับผม เพราะว่า ผมไม่เก่งเรื่องแนวแบบแนวนี้เลยอะทุกคน ปกติผมก็พูดไม่เก่งอยู่แล้วนะครับผม ดู ประมาณนี้ละกันนะครับผม โอเคก็ เดี๋ยวแพ็ครางวัลสุดท้ายอีเวนต์นี้ นี่นะครับผม ผมก็จะมารีวิวเป็นคลิปหน้าละกันนะครับผม โอเคครับผม ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับผม